สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาท่องคำศัพท์ภาษาเกาหลีหมวดร่างกายด้วยกันนะคะ คำว่าร่างกายในภาษาเกาหลีก็คือ 몸 คำแรกนะคะ 머리 มอรี ศีรษะ 얼굴 얼굴 ใบหน้า 목 목 คอ 어깨 어깨 หัวไหล่ 등 등 หลัง 가슴 가슴 หน้าอก 팔 팔 แขน 배 배 ท้อง 배꼽 배꼽 สะดือ 팔꿈치 팔꿈치 ข้อศอก 허리 허리 เอว 손 손 มือ 손가락 손가락 นิ้วมือ 엉덩이 엉덩이 ก้น 다리 다리 ขา 무릎 무릎 หัวเข่า 발목 발목 ข้อเท้า 발 발 เท้า 발가락 발가락 นิ้วเท้า เอาละค่ะ มาดูตัวอย่างการแต่งประโยคกันนะคะ เราสามารถใช้คำศัพท์ที่เราท่องมาเมื่อกี้มาแต่งประโยคได้ดังนี้ค่ะ 허리가 아프다 허리가 아프다 ปวดเอว 허리 ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นตัวชี้ประธานจึงใช้คำว่ากานั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ 목이 아프다 목이 아프다 คำว่า มก มีตัวสะกด ตัวชี้ประธานก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้คำว่า อี ดังเช่นตัวอย่างนี้นะคะ 목이 아프다 ปวดคอ มาดูตัวอย่างการแต่งประโยคอีกสักหนึ่งประโยคนะคะ โดยประโยคนี้เราจะใช้คำว่า อือ และ รือ มาเป็นตัวชี้กรรมในการสร้างประโยคให้สมบูรณ์ค่ะ 손을 씻다 손을 씻다 ล้างมือ คำว่า ซน มีตัวสะกด ตัวชี้กรรมจึงเป็นคำว่า อือ แต่เราสามารถอ่านพ้องเสียงเป็น 손을 씻다 ได้นะคะ 다리를 씻다 다리를 씻다 ล้างขา คำว่า 다리 ไม่มีตัวสะกด ตัวชี้กรรมก็เลยจะเป็นคำว่า 를 พูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ 다리를 씻다 ทั้งหมดนี้ก็คือคำศัพท์ภาษาเกาหลีหมวดร่างกายนะคะ วิดีโอตัวต่อไปจะเป็นคำศัพท์หมวดไหนคอยติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ